ว่า
มันติดมันติด อะไรนี่
ร่วงแล้วหาดินแห้งมาถมใหม่ครับ ร่วงลงไปแล้วหาดินแห้งมาถมใหม่แล้วครับ
เอาสิล่มเสาไปละ
มันเดี๋ยวมัน ล้ม
มันแคบเด้มันลงมาได้เด้เสียงมากกำแพง มันสิลงรายใด
ดึงขึ้นได้ไหม
ดึงดึงได้ครับแต่ว่า
มันจะลงไม่ลึกอะดึงขึ้นไปหมด
ก็จัน
ตัวต้นนี้ผมว่าน่าจะเปิด
ไม่ไม่คือ
มันจันเดินออกไม่ได้
ประเด็นไม่ใช่ว่าดึงขึ้นแล้วไม่ขึ้นคือดึงแล้วจะเอาเข็มลงยังไง มัน มันไม่เหมือนลากมานะเอาลงอ่ะ
เลยเลยเลนไปแล้วเนี่ย มันเลยเลนไปแล้ว ใช่มันเลยเลนไปแล้ว มันไปเรื่อยเลยเหรอ
ตอนตอนนี้มันสไลด์ใช่ไหม
ใช่พี่มันสไลด์เรื่อยๆเลยต่อต่อก็สไลด์ต่อก็สไลด์
ว่ามันน่าจะเอา แซมไปก่อน อ๋อ ใช่แล้วค่อยเอาเข็มสี่เหลี่ยมมาแซม
ก็สไลด์เยอะเข็มมีปัญหาอีก
จะหักเหรอ
มีโอกาสเสียว
ถ้าต่อข้ามสองถ้ามันอันนี้มันจะหักกันจะ ต่อไม่ได้
ไม่งั้นนะ เออถ้าตัวนี้ลงเยอะใช่ไหม อันสองเราไม่ต้องต่อ ต่อ เดิมต้องสั่งเพิ่ม
ใช่ต้องเอามาแซม
ให้ตัวนั้นดันดันไว้แล้วก็ต่อตัวใหม่ลงไปอีก
ได้ได้ไหมถ้าตอกลงไปแล้วเอามาแซมใหม่อีกต้นนึงได้ไหม ก็จะช้าอีกอะ ตอกยากอีกก็เนี่ย
ไม่ใช่ก็คือเอาตัวนี้ให้มันสไลด์ไปก่อนเลยไปไหนก็ไป แต่เดี๋ยวเราเอาเอาตัวแซมมาเบียดลง ใช่
เฮ้ยต้นนี้ไม่ต้องต่อใช่ไหม
บอกต้นนี้ทิมไปเลยไหมไอ้
เออต้นนี้ตอกทิ้ง
ถึงได้ยูตอกทิ้งได้ยูแต่ว่ามันลงลักษณะนี้ปันปันเข็มว่าสไลด์ไม่เข็ม
ไม่ถ้าตัวนี้ต่อลงไปแล้วไม่ต้องต่อเอาตัวอื่นมามาต่อ เท่ากับว่าผมจะขาดอีกต้นหนึ่ง
ถ้าเกิดว่ามัน มันสไลด์ไปอย่างเงี้ยมันมันจะหนีศูนย์นะ
จะตอบบอกต้นต่อไป
ต้นที่สองอ่ะ
มันก็ต้องไหลลงมา มันก็ต้องไหลลงมา
พี่พี่นึกออกว่า
มันมัน
อย่างอย่างอย่างถ้าเกิดว่ามันสไลด์แล้วมันไปขวางอยู่อย่างเงี้ย เนี่ยอีต้นนี้มันตอกไม่ได้
ไม่งั้นก็อย่างอย่างที่ว่าก็เหมือนกับ
คือคือต้นนี้ผมอาจจะตอกทิ้งทิ้งไปเลยไงพี่
อ่าแซมอ่ะ ที่บอก ที่บอกบอกผมแซม
ใช่แต่ว่าศูนย์ของพี่มันจะหายนะถ้าเกิดว่ามันสไลด์
ก็
พี่นึกออกไหมถ้าตัวนี้มันสไลด์ก็ขวางศูนย์ไว้อย่างเงี้ย
นะฮะก็คือผมจะแซมแซมลงข้างๆอีกต้นหนึ่งไง
พี่ก็ แต่ว่าศูนย์มันจะหาย ได้นะ
ก็ก็เดี๋ยวจะทำเป็นตุ้มใหญ่ไงใช่ไหม
อ่าโอเค โอเคได้ตามนั้นไป
เพราะไม่งั้นมันมันมันถอนออกมามันก็เหมือนเดิมอ่ะก็
มันไปโดนตรงโดนสไลด์เนี่ยมันจะลงบ่
อ๋อ
ใช่ไหมพี่
เขาจะขยับไปฟังไหน พี่เขาจะ
ตอนนี้มันสไลด์ไปทางไหน สไลด์มาทางนี้ใช่ไหมแสดงว่ามันขวางอยู่ทางโน้น มันขวางตะหม้ออยู่ทางโน้นแสดงว่ามันมีตะหม้ออยู่ ตะหม้อไอเนี้ย อ่านะ
โดนว่าทีนี้ผมตอกไม่ลงเลยนะพี่ถ้าโดนจังๆอ่ะ
ไม่แต่ก็ก็อาจจะขยื่นหมุดออกมาทางนี้ไง เพื่อหลบ นี่ไง
ยักไม่ได้ก็เลยเด็กตัวมาก
เออเราเราไม่เกี่ยวกับหมุดตัวนี้แล้วเขาจะขยับหมุดใหม่แต่ว่าขยายตะหม้อเอา เหมือนเหมือนเหมือนที่หมุดนี้ไม่เอาแล้วอ่ะ
ครับ ครับ
คือขยับมาต่อไข่ตรงนี้เลยถ้ามันสไลด์เสียงมากเกิน
เอาต้นเขาว่าจะไล่ไปแล้วเขา
ถูกไหม อ่า เสามันบิด เสาเสามันบิดหัวเลยแตก คือเสามันสไลด์อ่ะมันคราวนี้มันบิด มันบิดออกนอกหมวกไงมันจะออกหมวก
ได้ไหม
ได้ครับ
ว่าอยู่
แต่พี่ต้องทำหมุดใหม่นะ
นะ
ตอนนี้มันบิดแล้วนะเสาอ่ะ คือคือมันจะช้อนๆอย่างนี้นะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมทำคานแต่บิดบิดเสาผมตัดคานกลับเอาเอง
แต่ว่าท่อนที่สองมันเชื่อมไม่ได้นะ
ถ้าตอนนี้มันหนีเยอะ ก็เดี๋ยวตอกต้นแซมไปเลย
น่าจะประมาณห้าเซนอะ
ใช่แต่ถ้ามันไม่เยอะมันต่อได้ก็ต่อต้นนี้ไปแล้วเดี๋ยวต่อต้นนี้ไป
เออคือคือ
ตอนนี้มันมันตอกไม่ได้มันจะเอียงอย่างนี้
ถ้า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 มันไม่ได้ก็เดี๋ยวต่อต่อแซม แต่ถ้ามันไม่หลุดจากไอ้ ที่เราอ่ะ มันก็ต่อได้
คือตอนนี้มัน มันมันเฉียงมันเชื่อมไม่ได้
มันมันเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเสียงเลย
เชื่อมรอยเชื่อมมันจะอ้าอย่างนี้เลย รอยเชื่อมมันจะอ้า คือคือมันเฉียงอะรอยรอยเชื่อมมันจะอ้าอย่างเงี้ย รอยเชื่อมมันจะไม่สนิท แต่เดี๋ยวลองถามมือวินมันดูว่าเชื่อมได้ไหม แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะได้นะเพราะหัวแตกไปหมดแล้ว มันบิดอะ
เยอะแยะ ไอ้เว้นได้พูดเมื่อคืนนี้ แล้วมาเว้น ตอกย้ำไปซึ่งบอกว่าตอกย้ำอะไร อ่าซึ่งบอกว่าผมบอกว่าเออก็แจ้งในรายการไปแล้วว่าจะต้องชัตดาวน์ ดาวแอร์แต่มันไม่ แจ้งคนของตัวเอง